สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ หกกับแปด เก้ากับหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด หกแปดเก้า หกเก้าหนึ่ง สามหกเก้า แล้วก็หกแปดหนึ่งนะคะ จับคู่ก็หกแปดแปด หกเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า แปดเก้าเก้าแปด หนึ่งหกหกหนึ่งนะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคี วี แปดกับหนึ่ง สองกับห้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าห้า ห้าแปด แปดหนึ่งห้า สองห้าหนึ่ง ห้าแปดสอง แล้วก็หกแปดสองเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ อันนี้ของเราก็เข้าบนเข้าล่าง ลาว วี ไอ พี ของเราแตกสามตัวเด้อนี่ ทั้งบนข้างล่างเลย ทั้งไข่ทั้งรังเลย วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะ เฮงๆปังๆเด้อวันนี้ แตกสามตัวบนล่าง อันนี้เข้าบนเข้าล่างให้กัน วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางเด้อ ถ้ามันไม่สลับกันออกนะ ระวังมันจะสลับกันออกเด้อ นี่สำหรับเรา วี ไอ พี แปดหกเก้า แปดเก้าหก ระวังจะสลับกันออกเด้อ อันนี้สามัคคี วี นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ